รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Healthy Human
สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนี้การดูแลรักษาสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าถึงเข้าใจ และมีสุขภาพดีง่ายๆไปกับเรา รายการ Healthy Human ค่ะ Healthy Human ในวันนี้พบกับความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเท้าที่ใครหลายคนอาจจะกำลังเป็นอยู่กับนายแพทย์นันทพล และในช่วง Health Talk พบกับคู่พ่อลูกแสนอบอุ่นที่จะเล่าประสบการณ์การดูแลตัวเองให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง กับคุณตุ๊กตาอุบลวรรณและคุณพ่อค่ะ คุณผู้ชมคะร่างกายของคนเรานั้นประกอบด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ นั่นก็คือรูปรสกลิ่นเสียง แล้วก็การสัมผัสนั่นเองค่ะ แล้วถ้าหากว่าเราขาดประสาทการรับรู้อย่างหนึ่งอย่างใดไป อันนี้คงไม่ดีแน่ วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับโรคโรคหนึ่ง ซึ่งคนเป็นโรคนี้กันมากทีเดียว แต่ไม่รู้ตัว เพราะว่าได้สูญเสียประสาทการรับรู้ทางด้านการสัมผัสนั่นเองค่ะ การเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเผชิญนะคะ แล้วยิ่งหากว่าต้องเจ็บป่วยแบบไม่ได้ตั้งตัว อาจยิ่งทำให้การดูแลรักษาทำได้ยาก เช่น โรคเท้าเบาหวาน ซึ่งทำให้ผู้ที่เป็นนั้นขาดประสาทสัมผัสทางด้านความรู้สึก แล้วผิวหนังยังเกิดเป็นแผลได้ง่าย และหากไม่รีบรักษา ก็อาจจะถึงขั้นต้องตัดเนื้อร้าย หรือกลายเป็นคนพิการทุพพลภาพได้เลยล่ะค่ะ
ช่วง Health Society สนับสนุนโดย คอดี้พลัส ถั่งเช่าทิเบตสกัดสำหรับบำรุงสุขภาพ สถาบันสุขภาพและความงามไตรยา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน
โรคเท้าเบาหวานนะคะ สาเหตุจริงๆแล้วเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
เท้าเบาหวานเนี่ยมันเกิดจากเขาเรียกว่าปลายประสาทของเราเนี่ยเสียไปทั้งมือทั้งเท้า
อืม
อาการเริ่มต้นเนี่ยจะมีเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนใส่ถุงมือถุงเท้าเนี่ยหนาๆ สามสี่ คู่เลย
ค่ะ
ให้ลองไปใส่ดูครับ แล้วมันก็จะชาประมาณนั้นนะครับ คราวนี้พอชาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางคนครับเดินเหยียบไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยครับเหยียบไปสามวันยังไม่รู้เลยว่าเหยียบ
อ๋อ เพราะไม่รู้ตัวเลย
เพราะว่าเพราะไม่เจ็บ มันไม่เจ็บครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ไม่เจ็บก็คราวนี้ก็เน่าอยู่อย่างนั้น เพราะว่า
อืมอืม
มองไม่เห็นล้างเท้าก็ไม่ได้ดู
แล้วทำไมต้องเป็นที่เท้าคะคุณหมอ
ถามว่าจำเป็นที่ต้องเป็นที่เท้าหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นทั้งมือและเท้าเลยครับ
อืมค่ะ
เพียงแต่ว่าที่เท้าเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ดูแลครับ
อืม
มันเลยมีปัญหาเยอะที่มือนี่เราเห็นตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เวลาเป็นผงเป็นแผลอะไรแล้วก็ ดูแลรักษาได้ดีแต่ที่เท้านี่ครับโดยเฉพาะคนไข้สูงอายุ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนไข้สูงอายุตามองไม่เห็น
เออเออ
โอ้โหนี่หนักเลยอย่างนี้หนักเลยครับ
อืมอืมอันนี้ใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าเท้าเบาหวานคือการเสียสัมผัสการรับรู้หรือความรู้สึก
ครับก็คืออันนี้เลยครับคือเสียสัมผัสการรับรู้และต่อมาเนี่ยครับพอเป็นแผลปุ๊บก็ยิ่งหายยากเพราะการเป็นเบาหวานเนี่ยทำให้เขาเรียกว่าการหายของแผลเนี่ยยากกว่าเดิมเยอะมากเลย
อืม อืม อืม
คนปกติเป็นแผลอาทิตย์หนึ่งก็หายแล้วแผลเบาหวานเอาไปเลยสามเดือน
ค่ะ ต้องรักษาสามเดือน
ต้องรักษาสามเดือนซึ่งสามเดือนนี้ต้องรักษาเขาเรียกว่าดีมากๆด้วยถึงจะหายไม่ใช่ว่าแบบเออไปทำแผลเรื่อยเปื่อยอย่างนี้ไม่หายครับ
อืม ค่ะ
ต้องมีการดูแลละเอียดเพราะว่าการเป็นแผลของเท้าเบาหวานนี่ซับซ้อนมากแล้วก็หายยากมาก
อืม
ยิ่งถ้าคุมเบาหวานไม่ดีนี่ไม่หายเลยครับ
อืมแล้วอาการอื่นๆที่บ่งบอกว่าเรากำลังเป็นเท้าเบาหวาน
ให้ดูครับถ้าเกิดเราเห็นเท้าของคนเริ่มมีอายุหรือเป็นเบาหวานนานๆเนี่ยจะมีเท้าที่บิดเบี้ยวมีแบบนิ้วชี้เท้าไปขี่กับนิ้วหัวแม่เท้าบ้างเขาเรียกว่าเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อเนี่ยมีปัญหาทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยฝ่อลีบ
ค่ะ
พอฝ่อลีบปุ๊บมันหดครับทำให้กระดูกเราเนี่ยจากยืดตึงๆปุ๊บหดมาอย่างนี้ฮะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ทำให้นิ้วมันทับกันงอหงิกหงิกงี้
อ๋อ
พอเท้าเรางองี้เป็นไงครับ
ค่ะ
ใส่รองเท้าปุ๊บปกติรองเท้าเขาตัดมาก็สำหรับคนเท้าปกติทั่วไป
อืมค่ะ
คอเท้ามันไม่สวยปุ๊บใส่ไปในรองเท้าปุ๊บ
อ่าอ่า
รองเท้าบาด
โอ้โห
รองเท้ากดทับเป็นแผลอีก
ก็เป็นแผลอืม
แต่ไม่เจ็บครับ
อืมไม่รู้สึก
เพราะว่าเท้าชา
อืม
จะรู้อีกทีครับมีกลิ่นเหม็นเน่าขึ้นมา
อืม
มีไข้ขึ้นสูงขึ้นมา
อืม
คือมาถึงบางทีเนี่ย ต้องโดนสักนิ้วสองนิ้ว
อืม
คือเสียไปแล้วนิ้วสองนิ้ว
โอ้
ครับ
คุณหมอคะงั้นคุณหมอบอกได้ไหมถ้าเกิดเราเกิดอาการแบบนี้แล้วเวลาไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลเขาจะมีการตรวจยังไง
ดีที่สุดเลยนะครับเราจะมีการตรวจคัดกรองว่าเฮ้ยคุณเริ่มจะมีปัญหาเท้าเบาหวานหรือยัง
อืม
โดยการใช้เส้นไหมเส้นหนึ่งอะครับเราก็จะเอาไปกดที่ฝ่าเท้าเราครับถ้ากดปุ๊บแล้วมันตรวจว่าเอ้ยอันนี้เป็นเท้าเบาหวานมีความชาสูง
อ่าอ่า อ่า ค่ะ
พวกนี้นี่ต้องมาดูแลเป็นพิเศษ
อืม
ดีที่สุดของการรักษา
อืม
คือการป้องกัน
ดีที่สุดของการรักษาคือการป้องกันเอาละค่ะคุณผู้ชมทราบถึงสาเหตุแล้วนะคะของโรคเท้าเบาหวานแล้วก็เรื่องของการตรวจวินิจฉัยนะคะช่วงหน้าค่ะคุณหมอยังอยู่กับเรานะคะจะมาบอกว่าวิธีการรักษาและการป้องกันนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
ครับ ใช่ครับ
Healthy Human.